สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้พาผู้ช่วยเรานะคะ น้องเฟิร์นนะคะ มาลาดตระเวนเก็บเงินเก็บทองกันทุกคนให้เราทำไมเราตั้งกล้องไกลแท้
ประเทศบ้าน ประเทศบ้าน
ยัง
เมื่อวานเมื่อคืนนี้หนูฝันเห็นงูเขียวมาเข้าฝันหนูนี่
เอ้ยจะมีจะได้เงินนะ
เห็นงูเขียวน่ะมาเข้าฝันแล้วบอกเลขเฮ้าเนาะ
งูเขียวเลย
อันนี้แยกขวดใส่นี่นะลูก
พบโตแม่เด้อนี่
เอาที่หนีบเลยลูกหนีบขวดใส่นี่เลย
ก็จะมีผู้ชายชุดดำชุดเขียวอ่ะมาจีบ
เหรอ
จะได้ อะไรชุดเขียวชุดดำ
จะมีผู้ชายชุดเขียวมาจีบ
บ่เอาเด้อสีเขียวสีเหลืองก็บ่เอาดอก สิเอาก้อนหินปลาใส่หน้ามันโหลด
รถคนมามันต้องเอา
นะ
พูดเล่นหยอกเล่น
เอออันนี้ไม่ได้
แล้วในฝันว่าไง
ขายไม่ได้ นะ
ปราบศัตรูพืชหรือเปล่างูเขียว ได้ปราบมันหรือเปล่า
ได้ปาก
งูเขียวมีหงอน
ฮะ
งูเขียวมีหงอน
งูเขียวมีหงอนด้วย
จะปราบได้ไงอ่ะ งูเขียวตัวเล็กๆมีหงอนมีเกล็ดจะไปตีมันได้ไง
โยนทำไมมึง
ปกติหนูไม่เคยฝันมานานมากแล้ว อันเนี้ยล่าสุด บอกใบฉันเลย
ทำไรทำไร
อ่ะลูกอ่ะ 1 2 3โอ้ขวดมันเยอะเลย แมว มันเฮียมันเฮีย
น้องบอกว่ามันใจก็ดีนะ
เจ้าลากอะไรมานี่ ฮะ
นอนก็เด่น เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำ
ดึบๆเลยตอนนี้ นั่นน่ะ
อ๋อ
น้องสาวเจ้าเต็มเลย น้องสาวเจ้ามาเต็มเลยว่ะ
มาเต็มเลยบอก โอ้โห
ดึบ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 
น้องสาวมาเต็มเลยว่าสัน ไป ไปทุกคน
เจ้าพาใครมา
อ่ะไป
อ๋อไปไหนอ่ะ
นู่นไงไปตรงนู้น ขับไปไหม เกียร์ว่างแล้ว เออ
ถือเนาะ
เอาไป ไม่ต้องขับเร็วค่อยๆไป เออ ค่อยๆไปลูก
เอาไง
เออค่อยๆไปแค่นี้แหละดีแล้ว จะไปตรงจุดห้องน้ำตรงนั้น เบรกเด้อเบรกเด้อ เออ ไปแล้วผู้ช่วยเรา โอเคตรงนั้นแหละลูก แก้ว โอเคไปดูซิมีไหม อ่ะผู้ช่วยไปดูซิผู้ช่วย มีไหมผู้ช่วยไปดูดิ เนี่ยผู้ช่วยขับเองเลยนะพี่น้อง นะต่อไปก็ มรดกยกให้ผู้ช่วยแล้ว <laughs> เอาวันนี้ทำไมไม่ใส่บูทมาลูก ลืมใส่บูทหรือเปล่าผู้ช่วยนี่ มีไหมคะ
อันนี้ไม่มีอันนี้มี
อ๋อเอาอันนี้ไปใส่ไหม
ปิ๊ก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 
นี่มันยังไม่เต็ม ใส่เทใส่นี่เลย จะได้เอาถุงไว้ใช้งานต่อ เออมีขวดปะ
ยังไงยังไง
เท ก็เทอย่างนี้ไง เออเทอย่างนี้เท
แล้วนี่ล่ะ
ไหนอันนั้นก็ใส่ท่อไว้เหมือนเดิม เทขวดนี้ เออใช่แล้วถูกต้องนู่นขวดอยู่ตรงไหนหนึ่ง
นี่บอก
จ้ะ โอ้โหเดินมาเต็มเลย เดินมาเต็มจอเลยครับพี่น้องโอ้โหดูตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวใหญ่มากผู้ช่วยเรา ไป
ไหนเครื่องขวด
นั่นไงถุงขวดอยู่นู้นเออเอาน้ำไม่เทน้ำออกแล้วผู้ช่วยเอ้ย ตอนนี้เราเก็บขวดไว้แล้วนะ FC เราเก็บขวดไว้ขายนะพี่น้อง
ขวดมันก็ทำกำไรได้นะบอกเลยกว่าจะได้10 บาทต้องเก็บหลาย
เออนู่นผู้ช่วยไปดูตรงนั้นด้วยนู่น ตรงถังนั้นน่ะไปเราจะได้เลี้ยวกลับไปนู่นเลย ไปนู่นอีกใบหนึ่ง ไปแล้วนะครับ เอาถุงมือใส่ไปด้วยลูก
<laughs> มือฉันแดงเป๋เลยนะ
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว มีไหมมีไหม มีไหมลูก
มีอยู่
มีเยอะไหม ไม่เยอะ ไม่เยอะก็เก็บไว้ไป หรือว่าจะเอาถุงนั้นมาใส่
มันยังนิดเดียว
อ๋อนิดเดียวโอเคไป ไปเฟิร์น เฟิร์นเนี่ยตรงนี้มันมีเห็ดลูก เนี่ย
เป็นไงถอนได้ปะ
นี่เดี๋ยวพามาดู เนี่ยตรงนี้มันจะมีเห็ดนะลูกนี่
อะไรเห็ดอะไร
เดี๋ยวพามาดูนะยิงนะ
โอ
มาเร็ว้ เจ้าเคยเห็นเห็ดไหม
ไม่เคยหรอก
นี่ เห็ดนี่เห็นไหมเนี่ย เห็ดกินได้แต่เราเก็บเชื้อมันไว้เราไม่ได้เก็บเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดแดง
อืม
นี่ตรงนี้ก็มีนี่ลูกนี่
อืม
เก็บเชื้อมันไว้นี่
อืม
นี่มันขึ้นตามนี้นะเห็ดนะ ไป
มา เจ้าจะกินเหรอ
โอ้พามาดู
นึกว่าจะกิน
เห็ดนะ FC <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะพาผู้ช่วยเราไปเก็บเงินเก็บทองแล้วก็เอาไปเก็บแล้วตอนนี้ ไปเก็บที่คลังสมบัติของเรานะคะ ไป
สมบัติ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะทำมืออย่างนี้ แจ๋ว